ถวายบังคมไหมคะ
ดวงแก้ว
เพคะเสด็จแม่
ลูกไปไหนมา แม่เป็นห่วงแทบแย่
เสด็จแม่เพคะเสด็จพ่อ
มันเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าลูก
ลูกขอประทานอภัยด้วยนะเพคะที่ขัดคำสั่งของเสด็จพ่อเสด็จแม่หนีออกไปเที่ยวยังนอกอุทยาน
ฮะ
จนเกิดเรื่องมีคนชั่ว ไล่ปั้ม ลูกมาแต่ด้วยความโชคดีมีผู้ชายคนหนึ่งเขาช่วยเหลือเอาไว้เพคะ
เป็นความจริง
เพคะ
นี่เจ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ลูกไม่เป็นไรเพคะเสด็จพ่อ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะลูกนะแต่ตอนนี้เสด็จพ่อเองนั้นนะ ก็มีมหาโจรนั้นนะปฏิวัติเสด็จพ่อพ่อเองนั้นนะก็ได้แม่ทัพคนใหม่ เข้ามาดูแล ภายในเมือง เดี๋ยวสักครู่เสด็จพ่อนั้นนะจะแนะนำให้เจ้านั้นรู้จักนะลูกนะ
เพคะ
มาแล้วเหรอ
เกล้ากระหม่อมฉัน
แม่ทัพคนใหม่ให้นามว่าสมพร
เกล้ากระหม่อมฉันสมพรขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ
เกล้ากระหม่อมขอดขอถวายบังคมด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
ขึ้นเฝ้ากันพร้อมหน้าพร้อมตา
เป็นคำสั่งองค์พระมหากษัตริย์สามโมงเช้าให้ขึ้นเฝ้าเกล้ากระหม่อมก็มาตามเวลาพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีมากที่เจ้าทั้งสองคนนั้นตรงเวลา ก่อนที่ เจ้านั้นนะทั้งสองคนนั้นนะ จะขอสัญญาจากเรานั้นสามข้อ แม่ทัพสมพร
พระเจ้าค่ะ
เราพรหมนิมิตผู้นี้ จะแนะนำราชธิดาดวงแก้วให้เจ้านั้นรู้จัก ทางพระหัตถ์ด้านขวาของเรา
รับแต่เกล้าพระเจ้าค่ะ
อ้าวอ้าวโอ้โห นึก
เป็นยังไงบ้าง
อ้าวโอ้โห
นี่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 เดี๋ยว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 
เจอตัวทั้งสองคนเลย
อะไรกันลูก
เออ
เจ้ารู้จักกันด้วยเหรอ
เจ้าคอด
ขอขอเดชะพระองค์ทรงได้โปรดพระยาค่ะ
ไม่มีเพคะ
ได้โปรดอะไร
คือสองคนเนี่ยเหมือนอีอ้าวคนข้างบ้านพระพุทธเจ้าค่ะ
หน้าตาคล้ายกัน
เหมือนอีอ้าวคนที่บ้าน
ใช่พระเจ้าค่ะ
เออผมฉันไม่รู้จักผู้ชายสองคนนี้เลยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ไม่รู้จักเลยเพคะ ไม่เคยเห็น
แน่ใจนะว่าไม่ไม่รู้จัก
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเลย
เนี่ย
ฮะฮะฮะแหมทั้งหมดไม่เคยเห็น
ยังไงกันเนี่ยเจ้าทั้งสองคนเนี่ย
ไม่รู้จักจริงๆเพคะเสด็จพ่อ
แต่สายตาเจ้ามันฟ้องนะ
นี่เจ้าสมพร
เออ
พระเจ้าค่ะ
อย่าให้เสียเวลาเลย ที่เราให้คำมั่นสัญญากับเจ้าไว้สัญญาสามข้อ เจ้าขอเรามาได้ข้อที่หนึ่งเจ้าจะขออะไร
ข้อที่หนึ่งเกล้ากระหม่อมฉัน ขอบวชแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่พระเจ้าค่ะ
ข้อที่หนึ่งเจ้าเองนั้นขอบวช เรื่องแค่นี้ ข้าพเจ้าพรหมนิมิตนั้นนะประทานให้เจ้า
ขอเดชะ
ว่ายังไงเจ้าขอด
เกล้ากระหม่อม ขอประทานอภัยโทษพระพุทธเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมสองคนไม่ใช่ใครอื่นไกล เป็นลุงเป็นหลานกันแท้ๆเลยพระเจ้าค่ะเลี้ยงมาจะอ้อนจะออดเลยพระเจ้าค่ะ
แน่ใจนะว่าเจ้าสองคนนั้นเป็นลุงเป็นหลานกัน
พระเจ้าค่ะเลี้ยงมาจะอ้อนจะออดขี้เท้าเหนียวหนับเลยมาหลานแท้ๆก้าวกระหม่อม้เลย
โอ หลานแท้ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าได้ดีได้ดีอย่าลืมลุงนะ
ใช่พระเจ้าค่ะ ไม่ลืมอยู่แล้ว
เออเป็นลุงเป็นหลานกันย้ำให้เจ้าเขารู้มั้ง
สมพร
พระเจ้าค่ะ
แล้วข้อที่สองล่ะเจ้าจะขออะไร
ข้อที่สองเก้ากระหม่อมชั้นขอปล่อยนักโทษแดนหนึ่งถึงแดนเก้าให้เป็นอิสระพระเจ้าค่ะ
ข้อที่สองขอปลดปล่อยนักโทษอย่างนั้นใช่ไหม เรื่องนี้ข้าพเจ้าพรหมนิมิต ประทานให้เจ้า และข้อที่สามข้อสุดท้าย
เออ
เจ้าอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษบ้างไหมภายในเมืองเนี้ย
ข้อที่สามเหรอ
ดอกไม้สวยๆงามๆนั้นมันก็เยอะแยะไป
เก้ากระหม่อมฉันขอบวชก่อนได้ไหมพระเจ้าค่ะแล้วค่อยมาขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมพร
ทำไมล่ะลุง
ฟังลุงสิดูพระองค์ทรงพระพูดสิเห็นไหมล่ะ พระองค์ทรงพระพูดมีเลสไนเหมือนชี้กระลอกให้โพงลง มึงดูพระองค์อะ
นี่ลุง
ทำไม
ฉันน่ะอยากจะขอองค์หญิงดวงแก้วเป็นคู่แต่งงานแต่ฉันก็ไม่กล้า
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเพิ่งพูดโอ้โหดูตัวเองทั้งมั่งที่
ทำไมล่ะ
ทะเยอทะยานจริงๆลูกองค์พระมหากษัตริย์พรหมนิมิตและเขาเป็นเชื้อหงเหมราชเชื้อเจ้าดูตัวเองทั้งมั่งที่ไม่ตักน้ำใส่กระโหลกทั้งโงกมองเงาถ้าเองพูดไปปั๊บนะพระองค์ทรงพระเคืองนะจะโดนประหารชีวิตนะเฮ้ย เรื่องจริงเชื่อเหอะลุงผ่านมาก่อนอีเรื่องเนี้ยเก็บไว้ขอได้ชาพระองค์ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ
ไว้ยังไงเจ้าคอร์ด
ก้าวกระหม่อมเป็นลุงเป็นหลานกันแท้ๆเลยพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมต้องย้ำนักไอ้ลุงไอ้หลานกันเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่า
อ้าวโหหลานทั้งคนใครจะไม่รักพระองค์เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กแบแบะ
แบบเบาะ
แบเบาะแหม นั่งนิ่งเจ้านะ
นี่เจ้าสมพรข้อสุดท้ายแล้วสาม
เออ
ว่ามา
เก้ากระหม่อมชั้นบวชเสร็จ ขอข้อที่สาม
ข้อที่สามขออะไรขอมา
ขอองค์หญิงดวงแก้ว เป็นคู่แต่งงานได้ไหมพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ
นี่เจ้าสมพร
ไม่ได้ดูตัวเองเลยขอพระเดชะพระองค์ทรง
ลุง
เดี๋ยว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 เป็นอะไรนะ
ได้โปรด เกล้ากระหม่อมไม่ได้เป็นลุงเป็นหลานกันพระเจ้าค่ะเก้า
เอาลุงทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยว
เนี่ย
ไอ้เจ้าคอด
พระเจ้าค่ะ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าเป็นลุงเป็นหลานกันแล้วตอนนี้ไม่ใช่หมายความว่ายังไง
ขอเดชะพระองค์ทรงได้โปรดเกล้ากระหม่อมมาคนเดียวมาเจอมันทั้งหน้าศัตรูเนี่ย
แน่ใจนะว่ามาคนเดียว
ก็ได้ลุง
เดินพอเดินไปเดินมา
เราไม่ใช่ลุงใช่หลานกันนะ
ชวนบอกก็เป็นลุงเป็นหลานมันมาคนเดียวไม่มีพ่อไม่มีแม่เราก็ความสงสารมันเนาะเออเอาก็เอาวะมันบอกนี่บ้านมันบอกอย่างนั้นนะ
จำคำไว้เลยนะเราไม่ใช่ลุงใช่หลานกัน
เอ้ยทะเยอทะยานแกลองดู
เจ้าสมพร
เก้ากระหม่อมฉันขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
เหอะ ลูกเจ้าทั้งคนไปขอไปแต่งงาน
แน่ใจนะ ข้อที่สามที่เจ้าขอมา คือราชธิดาดวงแก้ว เจ้าสมพร หัดตักน้ำใส่กะโหลก และชะโงกดูเงาตัวเองบ้าง
ไม่เจียมเงาหัวเลยพระเจ้าค่ะ
ว่าเจ้านั้นเป็นอะไร และราชธิดาของเรานั้นเป็นถึงอะไร ไฟสูงจนเกินศักดิ์ ไฟรักจนเกินตัวไปหรือเปล่า
ว่าแล้วไง
เจ้าแน่ใจนะว่าเจ้ากล้าขอ
เก้ากระหม่อมมาคนเดียวพระพุทธเจ้าค่ะไม่ใช่หลานเก้ากระหม่อม
ถึงจะให้พูดเป็นร้อยคำพันคำเก้ากระหม่อมฉัน ยืนยันคำเดิมพระเจ้าค่ะ
ยืนยันคำเดิมว่าเจ้ากล้าขอใช่ไหม ได้ ในเมื่อเจ้ากล้าขอเราก็กล้ายกให้เจ้าเหมือนกัน
ชัยโย
ชัยโย
เดี๋ยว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 
ขอเดชะพระองค์ทรงได้โปรดพระพุทธเจ้าค่ะ
เดี๋ยวอ่ะ
เก้ากระหม่อมฉันไม่รู้จักเลยนะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ขอเดชะพระองค์ทรงได้โปรดพระพุทธเจ้าค่ะ หลานเก้ากระหม่อมแท้ๆเลี้ยงมาตะอ้อนตะออดเลยตั้งตัวเล็กๆแบะแบะเลยพระเจ้าค่ะ
แต่บอก
แบะเบาเลยพระองค์
พูดให้มันถูกๆหน่อย
เก้ากระหม่อมเลี้ยงมาเองพระเจ้าค่ะสมพรหลานลุง
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ หลานที่ไหนไม่รู้จัก
แน่พร
เก้ากระหม่อมฉันไม่รู้จักพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระองค์
เจ้าขอสรุปและเจ้าสองคนนี่เป็นอะไรกันแน่เป็นเป็นอะไรกันหรือเปล่า
เป็นลุงเป็นหลานกันพระพุทธเจ้าค่ะ
แน่ใจนะ
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวไม่ใช่
เมื่อกี้
มันหมายความว่าไง
เมื่อกี้เก้ากระหม่อมขนลุกสู้เลยพระองค์เวลานึกถึง
คนลุก เป็นอะไร
เวลาหน้าสิวหน้าฝานเนี่ยเวลาจะเป็นจะตายเนี่ย องค์เก้ากระหม่อมลง
อ๋อองค์ลงไงเนี่ย
องค์ลงเก้ากระหม่อมเลี้ยนสายพราหมณ์
นี่ลุง นี่ลุง
พอองค์ลงเนี่ยเก้ากระหม่อมจะไม่รู้ตัวแล้วทำไม
อ๋อเผลอตัว
ถ้าเกิดลิเกเลิกอย่าเพิ่งองค์ลงนะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวไม่ได้ค่าตัว
มันจะองค์ <laughs> มันจะลงอย่างนั้นซะด้วยนะเวลาลงปั๊บนี่จะหอบเงินหนีตลอดเลยไม่รู้เป็นยังไงสิ
ห้ามหนีแล้วกันวันนี้
ตามให้ทันกันแล้วกันไม่หนีหรอก
เพราะฉะนั้นแล้ว
เป็นลงเป็นหลังกันปะจ๊ะ
เป็นลุงเป็นหลานกัน ดวงแก้ว
เพคะเสด็จพ่อ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียวนะลูกนะ
เอ่อ
มีอะไรในใจหรือเปล่า
ไม่มีเพคะ
ไม่มีแน่นะ
แน่
เอาตรงนี้
แล้วเจ้าสมพรล่ะ
เพคะ
พระเจ้าค่ะ
ดีอกชกใจกันใหญ่เลยทั้งสองคน
ขอเดชะพระองค์ทรงได้โปรด
โปรดอะไรอีก
สมพรได้เนื้อคู่แล้วได้องค์หญิงดวงแก้วและเก้ากระหม่อมละ
เอ้า
โอ้ขอเก้ากระหม่อมขอนนลูกสาวพระองค์ใช่ไหมนะ
อ้าว
นี่
อ้าว
ใช่ที่ไหนเล่า
ใครนะ
พระมเหสีเทียบพระที่ฉัน
เหรอ
อ่ะแล้วเจ้าอยากได้อะไรขอมา
เก้ากระหม่อม
อยากได้อะไรขอเลยลุง
เก้ากระหม่อม
ของสวยๆงามๆ
แหมดูนั่งกระบิดกระบวนดูนะสงสัยจะชอบเราซะแล้วล่ะ ดูสินะหันนิโป้ตีน
ไม่เอาหรอก
ฮะ
ไม่อยากทำลายวัตถุโบราณ
นั่นไง
ใครพระถูกโบราณ
จริงเหรอ
แหมยังไม่ทันไม่เคยถามเราสักนิดเลยอะพูดก่อนเลยพระองค์ดูสินะ นี่แม่นางสนมไงนะ
นางสนม
นางสนมหมูเป็นนางสนม แหมจำมั่มอยู่ในวังนี่นะ
สวยที่สุดแล้วล่ะ
ตูดเป็นตูดเลย ตูดเป็นตูดนมเป็นนมเลยอะโอ้โหเดี๋ยวนี้อ้วนท้วมสมบูรณ์ขอให้ก้าวกระหม่อมได้มาพะยังอะ
แน่ใจนะ
แน่ยิ่งกว่าแน่พะยังอะ
ถ้ารุ่นเนี้ยนะเอาไปนะติดคุกเลยนะ
ติดเด้อ ไม่ติดหรอก
ติดสามวันเท่านั้นแหละ
สามวันอีกต้องรับประหารเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
รุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้
ในเมื่อเจ้าอยาก อยากได้ใช่ไหมคนนี้
พระเจ้าค่ะ
เรายกให้
ฮะ
เรายกให้
หุ้ยเจ้าเมืองนี้ยกให้ง่ายจริงๆเลย
ยกง่าย
เรา
ว่ะ
จังเพคะ
ใจดีทำไมล่ะ
เออแสดง
ทำไมยกง่ายจังเพคะ
แสดงพระองค์ทรงพระเบื่อแล้วล่ะ
ก็ดูเอาสิเนี่ยรุ่นเนี้ยถ้าได้ไปนะอนาคตเนี่ยอีกหน่อยหนึ่งมีเงินเดือนกินเลยนะ
จริงเหรอเพคะ
ใช่รู้สึกว่าตอนนี้จะได้เท่าไหร่นะเจ็ดร้อยหรือหกร้อยนะ
เฮ้ยยังไม่ถึงเลยแหมพูดไม่ดูเลยพระองค์
เอาละเอาละไม่เป็นไรกระเซ้าเย้าแย่กันพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วสมพร
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
พร้อมด้วยราชธิดาดวงแก้วของเสด็จพ่อ
เพคะ
ทำความรู้จักมักจีกับแม่ทัพคนใหม่ซะเดี๋ยวเสด็จพ่อกับเสด็จแม่เจ้าเนี่ยจะเข้าพักนะตำหนักไหนก่อนนะลูกนะ
ตามสบายนะลูกนะ
อย่างนั้นข้ากระหม่อมขอให้พระองค์ทรงพระจึกพระเจ้าค่ะ
ขอพระทัยเพคะ
เดี๋ยวเถอะ
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
เอา ก็ทรงพระเดินจึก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 ไป
ไม่ใช่ไอ้จึกจึกจึกอะไม่เข้าใจ
เอาก็เดินจึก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 ไงพระองค์
เดี๋ยวเถอะนะอัดซีดีทะลึ่งเนี่ย
ให้พระองค์ทรงพระจึก
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เจริญ
เออเจริญ
สมพร
พร
พระเจ้าค่ะ
อย่าลืมสัญญานะ
ไม่ลืมสัญญาหรอกพระเจ้าค่ะ สี่ห้องดวงใจ ของสมพรผู้นี้ จะมอบให้องค์หญิงเพียงเป็นคนเดียวพระเจ้าค่ะ
บวชแล้วรีบกลับมานะ
จ้ะ โอ้คนสวยแก้มใส น้องจงได้รับด้วยโปรดจงช่วย
เห็นเขาเล่นกันไหม
อุ้มช
น่ารัก
เหูมาะเหมือนเราเลย
อยากร่วมหมอนนอนคู่แม่ชมพระทูเนื้อที่ โปรดปานีหน่อยนา
ปากหวานซะด้วยนะ
ที่มอบใจ ให้เจ้าจริง ใช่อ้างอิง แม่หญิงจ๋า อย่ารังเกียจเลยนะ รับรักพี่ยาหน่อยหนอ
ไม่อยากเชื่อคำชายคืนรักเอ่ยก็โง่อย่ามาโม้ ได้ไหม พูดคำหวานหวานไว
อิจฉาจังเลย้เนี่ย
แม้ว่าใครเชื่อคำก็ต้องน้ำตาโคร
เดี๋ยวเรามั่ง
พี่มอบใจ ให้จับจอง อยากได้ครอง ให้รีบขอ อยากรวมห้องจองหอ
เหมาะสมกันดี
ก็รีบมาขอสิพี่ค่ะ
พี่จะขอแต่ก็ยังเขิน
เขินแทนเลย
เพราะไม่มีเงินรักคงหมดทาง
หากคิดรวมห้อง ก็ต้องรีบหา หาเงินตรามาแต่ง
อย่าทำอย่างเขา
กลุ่มอุลาเรือลาย รักคงไป ไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว
เอาอย่างเขาสินะ
เขานั่งอย่างนี้
อย่าให้ขายหน้าเขา แม้พี่เจ้ารักจริง ก็อย่าทิ้ง นายแนง
พี่หาเงิน มาสร้างหอ
กิ่งทองใบหยก
อย่าตัดพอ สินสอดแพง
พี่จะรีบจัดแจงหาเงินปึกแดงแต่งเจ้าคนดี
หามานะ
พี่จะขอแต่ก็ยังเขิน เพราะไม่มีเงินรักคงหมดทาง
หากคิดรวมห้อง ก็ต้อง รีบหา
หาอะไรล่ะจ๊ะ
หาเงินตรามาแต่ง รีบเลยนะ
กลุ่มอุลาเรือลาย
เป็นอะไรแล้ว
รักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขา แม้พี่เจ้ารักจริง ก็อย่าทิ้ง นายแนง
พี่หาเงิน มาสร้างหอ
อย่าตัดพอ สินสอดแพง
พี่จะรีบจัดแจง หาเงินปึกแดง แต่งเจ้าคนดี
ปั๊บ แม่ ห่างเยอะ
ไม่ได้
พระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมฉันสัญญา ถ้าเกิดเกล้ากระหม่อมฉันบวชเสร็จ
เห็นไหม
เกล้ากระหม่อมฉันจะรีบกลับมาแต่งงานนะพระเจ้าค่ะ
สัญญาแล้วนะ
แตนจ๋า
สัญญาสิ
ลาก่อนนะจ๊ะ
ไปแล้วนะรีบมานะ
แต่องค์หญิงต้องสัญญากับเกล้ากระหม่อมฉันนะ
ยังไม่รู้จักชื่อเลยอ่ะ
ว่าสี่ห้องดวงใจขององค์หญิงจะมอบให้ฉันเป็นคนเดียว
หญิงสัญญา ไม่เป็นอื่นเด็ดขาด
รักนะตัวเอง
เอาเอาเปรียบกันนะ
ค่ะ โชคดี
แหม
เอาเปรียบยังไงล่ะ
นะ
เอาตัวเองรอดแล้วจะไปเลยสำหรับเรานี่ยังเด๋อกันอยู่เลยเนี่ยเอาไว้โอกาสหน้านะ
รีบกลับมานะ
ไว้โอกาสหน้าแล้วกัน
อย่าลืมมาหาดวงขวดนะ
ดวงขวดเหรอ
จ้า
โชคดีจ้ะ
ไปกันเถอะลุง
ไป สบายแล้ว
นวล ลม ปากครางแววแผ่วโชย อ่อนโอยสำอ้อยอ้อยอิง กิ่งไม้ แผ่วครางผิวดังปลิวไม้ไกว ดังซ้ำเติมใจให้ ชวนวิโยคไม่สาง สาย ลม หยาดน้ำค้างพรางพรม พี่หนาวระทม หมดทาง โอ้ ใจนางใยร้างแรมรา นี้นา สิ้นเงา คืน ก่อน นอนเพ้อ ละเมอคร่ำครวญ ยามห่าง อ้างว้างรันจวน คิดถึงคนเคยกก ทำให้อก ฉันเศร้า นุนตัก เจ้าผลักไม่ยอมให้นุน พี่งอนงอแม่คุณขอเพียงอุ่นดัง ครั้ง เก่า วอนลมจ้าปราณีนะลม ลมพัดพาเมียตาคม ไม่ชม เหมือนเก่า ขอเพียงหนึ่งน้องเช่นเคยเชยเจ้า อย่าให้เศร้า โศกสัน นวลจ๋า ทำไมไม่มาเยี่ยมพี่บ้าง ต้องมา ติดคุก ถูกขัง มานอน ครวญคราง อยู่ในคุก มืดมืดคำคำ นอนคลำคุก มาอยู่ ในคุก ยากเข็น นี่ก็ผ่านไป หลายปี ข่าวเมียก็ไม่มี ส่งมา หรือนวลเปลี่ยนใจ แล้วเมียจ๋า จึงไม่ มาหา ให้เห็น ชีวิต วุ่นวาย ไว้วัน เมื่อไร จะถึงวัน หมดเวร หนวลจะเป็นยังไงบ้างลูกเราจะโตหรือยัง นวลจ๋า
ลำบากใจ เป็นผู้คุมเนี่ยโหลำบากเงินเดือนก็น้อย ไม่ค่อยจะมีจะกินวันวันเดือนเดือนว่าค่ากับข้าวค่าอะไรก็แพงไปมาไปมาอยู่กับคุกนี่แหละ วนเปลี่ยนปนเปลี่ยนในชีวิตเราเอออยู่ไปนานๆเนี่ยไม่แน่นะต่อไปนี้อาจจะเข้าคุกมั่งก็ได้เพราะเราอยู่กับคุกถ้าชินเชย อ้าว
ครับ
อ๋อทำไมยืนทำไมอยู่ตรงนี้นั่นเนี่ย
อ๋อพอดีว่าผมออกจากที่นี่ไม่ได้นะครับ
ออกไม่ได้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อ๋อที่นี่เขาเรียกว่าคุกครับคุก
คุก
ครับคุกครับ
เอาฉันก็มาผิดสิเนี่ย
อ้าวแล้วคุณพี่จะไปไหนล่ะครับ
จะมาที่ตาราง
เอ๊ะ คุณพี่เข้าใจผิดหรือเปล่าครับ
ตารางกับคุกนี่มันยังไงกันนะ
คุก คุกกับตารางเนี่ยมันที่เดียวกันนี่แหละครับ
คุกกับตารางที่เดียวกัน
ครับ
โอ้สงสัยมันจะเป็นผัวเมียกันสิ
มันไม่ไม่ใช่หรอกครับมันคือชื่อเนี่ยชื่อมันไม่เหมือนกันแต่มันคือที่ที่เดียวกันอย่าบอกนะครับว่าคุณเนี่ย ไปเป็นเทศกิจไปจับหมาแล้วไปโดนคดีข่มขืนหมามาแล้วจะมาติดคุก
ปาก ปากดีปากดีเดี๋ยวปล่อยซะอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยจะกลับบ้านไหมเนี่ย
แล้วจะไปไหนล่ะครับ
โอ้ยสมทรงไง
มาคุกทำไม ครับผมชื่อสมทรง
สมทรงแหมพอทำเป็นปากดีจะพ้นโทษแล้วมาปากดี
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ทำไม
เมื่อกี้ผมหูผมคงไม่ฝาด
ทำไม
น้องชายมาบอกกับพี่ว่า พี่จะพ้นโทษเลยเหรอครับ
ใกล้ๆจะพ้นโทษแล้วเรียกใครพี่
นี่ครับ
โอ้โหเรียกแหมนะเรียกแหมเรียกนุ่งน้องก็ได้ไม่ต้องมาเรียกถึงพี่ขนาดนั้นหรอก
น้องชาย
เออ
น้องชายจะมา
เขายังชั่วหน่อยต่ออายุให้กู
จะมาติดคุกหรือจะมาธุระอะไรครับ
ก็อยากจะติดเหมือนกันนะพอพอได้ฟังคำพูดแล้วอยากจะติดเหมือนกันในตอนนี้
<laughs> ผมล้อเล่นนะครับแก้เครียด
เออเอาอย่างงี้ อย่างงี้ที่ฉันมาวันนี้เป็นผู้คุมมานานเนแล้วต้องการที่มาวันนี้
ครับ
ฉันมีข่าวดีมาบอก ระหว่างนั้นเดินทางไปมีผู้ชายคนหนึ่ง ได้ มีองค์หญิงชื่อว่าองค์หญิงดวงแก้วเดินทางออกไปประพาสป่า ถูกโจรผู้ร้ายนะปกเป่าปั้มอนาจารแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งนะโดดเข้าไปช่วยพอโดดเข้าไปช่วยปั๊บ ก็มีความดีความชอบพาเข้าไปในเมือง คราวนี้องค์พระมหากษัตริย์พรหมนิมิตก็แต่งตั้งให้ขอมาสามข้อ ข้อที่หนึ่ง และผู้ชายคนนั้นเขาก็ชื่อเป็นถึงแม่ทัพสมพร องค์พระมหากษัตริย์พรหมนิมิตแต่งตั้งให้เป็นถึง แม่ทัพสมพรและขอให้ขอสามข้อนะเออสามข้อเนี้ยทีแรกข้อจะข้อแรกก็ให้มันขอหวยแล้วมันไม่เอามันเข็ดหวยกินซะเจ๊งไปหมดแล้วไง
เอาแล้วมัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะครับ
เออฟังก่อนข้อที่หนึ่งองค์พระมหากษัตริย์พรหมนิมิตให้ขอมันขอข้อที่หนึ่ง ขอบวช ข้อที่สอง ขอแต่งงานอ่าขอแต่งงานข้อที่สามนี่ข้อสำคัญ มันขอให้ องค์พระมหากษัตริย์พรหมนิมิตเจ้าให้ปลดปล่อยนักโทษอุจกันทั้งแดนเหนือและแดนใต้นักโทษหนักและโทษเบา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสมทรงแกพ้นจากการติดคุกแล้วจ้ะ
จริงแล้วครับคุณพี่จริงแล้วครับ
เป็นความจริงเฮ้ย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 
ขอบคุณมากครับคุณพี่
เฮ้ยเฮ้ย
จริงแล้วครับคุณพี่ครับ
อย่า อย่า
คุณพี่
อย่า ช่วยด้วยช่วยด้วยนักโทษจับ
คุณพี่ ผมผมดีใจ
คุณพระคุณเจ้า
ผมดีใจ
นั่นรอซะซี่คุกหลุดเลยไหมล่ะ
คุณพี่ครับ
โอ้ยนี่
พี่จะมาปล่อยผมแล้วครับเนี่ย
มึงนี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยเนี่ย
ผมดีใจนะครับผมมีโทษจำคุกตลอดชีวิตแสดงว่าผมนี่ก็
ไป ติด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 ของมาอยู่ในคุกเนี่ย
ไม่ได้ติดครับไม่ติด
ไปจะจับผู้คุมเป็นตัวประกันซะแล้วมึงเนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่ครับผมดีใจครับ
ดีใจนะ
ครับ
อย่ามาลบโคนะ
ไม่ไม่แล้วครับเมื่อกี้มันเผลอตัวนะครับ
ลูกกุญแจก็ลืมเอามาวะ
เอา มีไหมครับ